สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra YoottawarachaiChannel นะคะ ค่ะ วันนี้ดิฉันก็ได้เข้าไป virtual classroom นะคะ สนทนาสดกับโค้ชชาวต่างชาติจริงๆนะคะ สนุกมากค่ะ ตอนแรกก็กดดันนะคะ แล้วก็คอยหาคำศัพท์นะคะ เพราะว่าจะอบรมบ่ายสามโมงนะคะ ก็หาคำศัพท์เพราะว่ารู้แล้วว่าเป็นหัวข้อ situation ก็ที่เราเลือกก็คือ โซเชียลมีเดียนะคะ คือเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกหัวข้อสนทนานะคะ situation ให้ตรงกับหน้าที่การงานของเรานะคะค่ะ แล้วดิฉันก็เลือกแล้วนะคะ ก็หาคำศัพท์ค่ะ จากนั้นก็แนะนำตัวดิฉันสวมแว่นนะคะ ตอนที่เข้าไปค่ะ โค้ชก็สวมแว่นค่ะ สวมแว่นตาเนี่ยค่ะ แล้วก็ค่ะ แล้วก็สนทนา เปิดกล้องค่ะ เปิดกล้องสนทนานะคะ แต่คนอื่นก็ไม่ค่อยเปิดกันนะคะ แต่ว่าเขาแนะนำว่าควรจะเปิดโค้ชจะได้เห็นหน้านะคะ โค้ชเปิดค่ะ ดิฉันเปิดแล้วมีเพื่อนอีกท่านหนึ่งเปิดนะคะ ชาวต่างชาติ และมีคนไทยด้วยอีกสองท่านนะคะ อันนั้นก็ไม่ได้เปิดกล้องค่ะ เดี๋ยวดิฉันเป็นคนเปิดเผยชอบเปิดกล้องมากกว่านะคะ ดิฉันก็แนะนำตัวค่ะจดจดมาเลยค่ะ ก็โค้ชก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นการแนะนำตัว ดิฉันก็บอกว่า I would like to introduce ขอโทษค่ะ I would like to introduce myself to all of you. My name is Supatra. I am Thai. I come from Thailand. I am a telecom officer. Belong to National Telecom Public Company Limited. นะดิฉันก็ออกไม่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 ถึงขนาดออก accent ของชาวต่างชาติ คือเราก็เราไม่เราไม่เก่งขนาดนั้นนะคะ คือเราก็เคอะเขินเขินเหมือนกันถ้าเราไปออก accent แบบชาวต่างชาติแบบนั้นนะคะ นอกจากว่าเราเก่งแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็โค้ชก็เออเข้าใจค่ะ ก็ก็คิดว่าโค้ชฟังเราเข้าใจนะคะ ก็เลยถามคำถามนี้ฉันกับให้แสดงความคิดเห็นเยอะนะคะ เรียกสุภัทราสุภัทรานี้รู้สึกจะห้าหกครั้งเลยนะคะ ที่ดิฉันถูกเรียกค่ะ แล้วมันมีอินเทอร์เน็ตมันหลุดค่ะ มันหลุด เพราะว่าไปใช้ Wi-Fi เดี๋ยวครั้งต่อไปจะใช้สายแลนละ fiber optic นะคะ ใช้สายแลนเอาค่ะ เพราะว่ามันหลุดได้ค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันเลยก็เลยไม่ใช้มือถือซิมอะค่ะในการจอง virtual classroom นะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะหลุดได้ค่ะ แล้วมันทำให้เสียสมาธิด้วยนะคะ เพราะต้องใช้สมาธิในการฟังค่ะ ดิฉันก็พอจะฟังเข้าใจนะคะโค้ชพูดช้าๆค่ะ ไม่ได้เร็วเหมือนคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็พยายามใช้คำศัพท์ที่ที่ง่ายค่ะ แต่ว่าดิฉันศัพท์แสดงว่าต้องยังอ่อนเรื่องคำศัพท์นะคะ แล้วก็ฟังก็ก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าขึ้นหัวข้อให้ด้วย ขึ้นเวลาถามคำถามก็จะขึ้นให้ด้วยนะคะ บางทีก็สุภัทสุภัทรา question number three ค่ะ สุภัทรา question number five อย่างนี้นะคะค่ะ ดิฉันก็อ่านแล้วก็บางทีเราแสดงความคิดเห็นหรือตอบนี่ เรายังได้นิดหน่อยนะคะได้นิดหน่อยแล้วก็โค้ชเสริมให้ค่ะบางทีเราได้แค่นี้ค่ะ เอ่ออย่างเช่นโค้ชบอกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมีอะไรบ้างดิฉันก็ Facebook YouTube อ่าเอ่อ ไลน์ ปรากฏว่า ไลน์ นี้ชาวต่างชาติไม่ค่อยเล่นกันไม่หรือว่าไม่รู้จักนะคะชาวต่างชาติค่ะจะเป็นญี่ปุ่นเลยคนไทยเนี่ยเพราะว่าเอ่อ เขาจะ คือชาวอเมริกันหรืออังกฤษอะไรเขาจะไม่รู้จัก ไลน์ค่ะ ก็โอเคเขาก็อาจจะสงสัยว่า <laughs> ไลน์ คืออะไรค่ะแต่ว่า TikTok เขารู้จักนะคะอ่าแล้วแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยค่ะ อ่าแล้วก็จะจะถามว่า ใช้ทำอะไรบ้าง Facebook นะคะ อย่างเงี้ย ก็ดิฉันก็บอกว่าเอาไว้ขายของ <laughs> ดิฉันก็บอกว่าอ่านะดิฉันก็พูดเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะค่ะก็อาจจะถูกไวยากรณ์บ้างไม่ถูกไวยากรณ์บ้างค่ะบอกว่า I have to uh, sell sell uh, my service ดิฉันบอกอย่างนี้นะคะ ขายบริการขายบริการคือจริงๆจะบอกว่าขายสินค้า goods เงี้ยนะก็บอกขาย my service เงี้ยค่ะก็น่าจะเข้าใจไม่ไม่ใช่ขายบริการแบบอย่างนั้นนะคะแบบทางลบนะแล้วก็ดิฉันก็บอกว่า I am a YouTuber ค่ะ I uh, offer uh, offer uh, the video of uh, I am learning my uh, I am learning English language ค่ะ โค้ชก็เออก็เข้าเข้าใจค่ะนะคะก็ก็บอกว่าเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ยังมีเกี่ยวยังมีพวก Twitter นะคะ Twitter พวก Instagram อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วก็คือการ discuss เนี่ยมันยากยิ่งกว่าหรือการถามตอบเนี่ยมันยากยากยิ่งกว่าแบบอ่ามันเหมือนเรียนหนังสือค่ะยากยิ่งกว่าที่แบบว่าลูกค้ามาแล้วซื้อของอะไรซื้อสินค้าบริการที่ทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเราเหมือนกับว่าเราเป็นนักศึกษาเนี่ยค่ะเรียนนะคะแบบหลักสูตรชาวต่างชาติหลักสูตรนานาชาติเนี่ยค่ะอันนั้นแล้วก็ จะ ได้แบบว่าอืม ยากยาก ยากมากกว่าค่ะแต่ว่าครั้งนี้เข้าได้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะก็ครั้งต่อๆไปก็จะไม่ตื่นเต้นละครั้งนี้ก็ไม่ได้ว่าตื่นเต้นขนาดนั้นแต่แบบว่าเรารู้เลยว่าเออเราอ่อนคำศัพท์นะคะแล้วก็เรายังฟังได้ไม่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 ดีมากพอนะคะค่ะ แล้วดิฉันพูดออกไปเลยค่ะว่า coach I cannot uh, I cannot understand that you say อย่างเงี้ยค่ะ แล้วโค้ชก็โอเคโค้ชก็พยายามให้มันง่ายขึ้นโค้ชเข้าใจละนะคะค่ะเพื่อนๆท่านอื่นก็ก็เก่งพอสมควรค่ะค่ะก็พูดพูดด้วยพูดได้ดีแต่ก็เป็น accent คนเอเชียนะคะค่ะ อีกอีกท่านก็เก่งค่ะเป็นชาวน่าแอฟริกันหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะก็พูดพูดได้ดีค่ะ ก็นี่คือประสบการณ์นะคะดดิฉันถ่ายรูปมาด้วยค่ะค่ะตอนที่เข้า virtual classroom นะคะค่ะ ก็ตอนนี้ค่ะดิฉันก็ต้องฝึกฝนนะคะฟัง มากๆค่ะแล้วก็ ฝึกออกเสียงทำแบบฝึกหัดอะไรอีกนะคะเพราะว่าเวลาสอบ final test ที่จะได้ใบ certificate เก็บคะแนนหมดเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเข้า virtual classroom อะไรพวกนี้ก็จะเป็น grammar แล้วค่ะแล้วก็มีการ ฟังบทสนทนาแล้วก็ตอบคำถามนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องได้ด้วยค่ะก็โอเคค่ะดิฉันก็ต้องสู้ๆนะคะทุกๆสองอาทิตย์ก็ต้องเข้าไปให้ครบทั้งหมดหกครั้งนะคะค่ะตอนนี้ก็ได้หนึ่งครั้งละก็ดีใจที่ โค้ชถามคำถามแล้วก็ให้แสดงความคิดเห็นหลายครั้งนะคะดีใจเพราะว่าทำให้เราได้ฝึกฝนนะคะแล้วก็เราได้ฟังโค้ชพูดนะคะถือว่าเป็นการ ทำให้ประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นนะคะใครที่ถูกโค้ชถามเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งดีนะคะค่ะโอเคค่ะก็แชร์ประสบการณ์ไปเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ